ทุกคนเคยจินตนาการกันไหมครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าราชาอสูรยักษ์อย่างก็อตซิลล่าโผล่ไปแจมในหนังเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่หนังของเฮียก็อตมันจะเละเทะและโหดมันฮาขนาดไหน ถ้าก็อตซิลล่าไปโผล่ในหนังชีวิตสุดดราม่าหรือไปโผล่ในอนิเมะที่ไม่เกี่ยวกับก็อตซิลล่าเลยสักนิด วันนี้แมวบังจะพาไปส่องโมเมนต์โคตรพีคที่เฮียก็อตซิลล่าเคยแวบไปโผล่หรือไปแจมในหนังดังๆ และอนิเมะรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องอึ้งและตกตะลึงชัวร์ป้าบและถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่ 1 Always Sunset on Third Street หนังเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าคอมเมดี้เป็นแนวอบอุ่นหัวใจเลยล่ะครับ แต่หนังดันเปิดเรื่องมาด้วยฉากก็อตซิลล่าที่บุกมาทำลายกรุงโตเกียวจนราบคาบ แถมไม่ได้มาเป็นฉากล้อเลียนเล่นๆ แต่มาเป็นฉากอลังการอย่างกับหนังฟอร์มยักษ์เลยล่ะครับ อลังการกว่าหนังก็อตซิลล่าต้นฉบับบางตอนเลยด้วยซ้ำ เพราะผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือทาเคชิ ยามาซากิ คนเดียวกับที่กำกับ Godzilla minus one นั่นเองครับ แม้จะเป็นแค่ฉากสั้นๆ แต่ผมดูแล้วก็ถึงกับขนลุก และคิดว่ามันสนุกกว่าหนังก็อตซิลล่าบางตอนอีกนะเนี่ย แถมลุงซูซูกิที่โดนก็อตทำลายบ้าน ก็ยังโกรธจนเกือบจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่ายังฮาเลยครับ แต่สุดท้ายก็อตซิลล่าที่โผล่มานั้นก็เป็นแค่เนื้อเรื่อง ในนิยายที่เรียวสุเกะแต่งซะงั้น และหนังทั้งเรื่องเฮียก็อตแกก็ออกมาแค่นี้นี่แหละครับ เรื่องที่ 2 เราจะข้ามไปดูฝั่งอนิเมะกันบ้าง กับชินแกเลียน The Movie เรื่องนี้ไม่ได้มาแค่ก็อตซิลล่าเท่านั้นครับ แต่เทวทูตและอีวาน01 จากอีแวนเกเลียนก็โผล่มาแจมด้วย ทั้งชินจิ เร และอาสึกะมากันเพียบทำเอาผมที่เป็นแฟนคลับอีวานกับก็อตซิลล่าอยู่แล้ว ใจฟูสุดๆเลยล่ะครับ โดยเรื่องราวเกิดขึ้นเวลา 8 นาฬิกา ณ สถานีชินฮาโกดาเตะมีการตรวจพบมวลพลังงานสีดำขนาดยักษ์ ทางสถานีจึงส่งชินกาเลียนไฮไฟฮายาบุสะที่ขับเคลื่อนโดยมิคุไปตรวจสอบ โดยมิคุไปถึงก็ต้องช็อก เพราะสิ่งที่สถานีตรวจพบ มันคือสโนว์ก็อตซิลล่าราชาอสูรยักษ์ที่มีเกล็ดน้ำแข็งปกคลุมอยู่ทั่วทั้งร่าง ทำไมสโนว์ก็อตถึงมาอยู่ที่นี่ สโนว์ก็อตคำรามลั่นก่อให้เกิดพายุหิมะรุนแรงมาก และเมื่อพายุสงบลง สโนว์ก็อตก็หายตัวไปซะแล้ว เวลาต่อมาที่เมืองไซตามะ หนุ่มน้อยผู้คลั่งไคล้รถไฟคนนี้คือฮายาโตะ และนี่คือชินกันเซ็นอัลฟาเอ็กรถไฟหัวกระสุนรุ่นใหม่ที่มีความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่นเดียวกับมิคุ ฮายาโตะและคุณพ่อก็เป็นนักขับหุ่นชินกาเลียนด้วย ครอบครัวฮายาโตะกำลังเดินทางไปที่นิยามะเพื่อเล่นสกีหิมะ พอไปถึงไม่นานนักฮายาโตะก็เจอมิคุ มิคุมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่ หลังจากคอนเสิร์ตจบแล้ว และทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น จู่ๆมวลพลังงานสีดำขนาดยักษ์ก็ปรากฏขึ้น มิคุบอกว่าสถานีชินฮาโกดาเตะเคยตรวจพบมวลพลังงานนี้ และถ้าเดาไม่ผิดสิ่งที่จะออกมาจากมวลพลังงาน คือราชาอสูรยักษ์ที่แข็งแกร่งโคตรๆพลิบตาเดียวประกายแสงสีฟ้าก็พุ่งอัดกับพื้นโลก และสโนก็อตซิลล่าก็โผล่มาอีกแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ ไม่เคยมีการตรวจพบไคจูอสูรยักษ์แถวนี้ แต่ทางสถานีก็ยืนยันนอนยันว่าไคจูที่โผล่มานั้นคือสโนก็อตตัวเดียวกับที่โผล่มาเมื่อตอนต้นเรื่อง ทางสถานีทำการยิงม่าน barrier ใส่สโนก็อตเพื่อปกปิดตัวมันไม่ให้ชาวบ้านแตกตื่นไปมากกว่านี้ และมอบหมายให้ฮายาโตะกับคุณพ่อจัดการสโนก็อตซิลล่าหุ่นของฮายาโตะคือชินกาเลียนอีไฟฮายาบุสะมาร์คทูส่วนของคุณพ่อคือชินกาเลียน923ด็อกเตอร์เยนโลสองหุ่นรบเข้าเผชิญหน้ากับสโนก็อตมันตัวใหญ่ยักษ์และดุดันกว่าศัตรูที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ ทุกคนต่างตกตะลึงกับไคจูยักษ์ที่อยู่ตรงหน้า แค่สโนก็อตคำรามก็ก่อให้เกิดลมพายุสโนก็อตตวัดหางฟาด พวกฮายาโตะหลบได้ แล้วกระหน่ำยิงหัวรบถล่มสโนก็อตฮายาโตะทะยานขึ้นฟ้าเหวี่ยงดาบโจมตี แต่ก็โจมตีไม่เข้า ก่อนจะโดนสโนก็อตเหวี่ยงทิ้ง ทั้งคมดาบและหัวรบไม่ขนาผิวสโนก็อตเลยสักนิด เป็นเวลาเดียวกับที่ทางสถานีตรวจพบพลังงานมหาศาลไหลทะลักออกมาจากคลีบบนแผ่นหลังของสโนก็อตมีประกายแสงเปล่งออกมาจากดวงตาก็อตก็อตชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อยลำแสงสโน Atomic Blaze โจมตีฮายาโตะเต็มๆ คุณพ่อพยายามพุ่งเข้าไปช่วย ทั้งคู่ติดอยู่ในลำแสง Atomic Blaze ก่อนจะหมดสติไปแล้ว ฮายาโตะตื่นขึ้นแล้วก็พบว่าตนเองอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีฮิคาริ โคดามะ และโนโซมิคอยอยู่เฝ้า โชคดีที่ฮายาโตะไม่เป็นอะไรมาก แต่ตอนนี้มิติเวลาบิดเบี้ยว ดูเหมือนไม่ได้มีเพียงสโนก็อตเท่านั้นที่โผล่มา เรกับอาซึสะจากอีวานเกเลียนก็โผล่มาด้วย และยิ่งไปกว่านั้น เหล่าทูตสวรรค์เทวทูตขนาดใหญ่ยักษ์ก็มาด้วย เป็นเวลาเดียวกับที่ชินกันเซ็นสีม่วงปรากฏตัวขึ้น และก็ได้ปรับเปลี่ยนประกอบร่างกลายเป็นอีวานเกเลียน Unit 01 โดยมีอิคาริชินจิเป็นคนขับด้วยฮายาโตะงงไปหมดแล้วนี่พวกเอ็งมาได้ไงเนี่ย ในขณะที่กำลังงงอยู่นั้น ทูตสวรรค์ก็ตวัดหนวดโจมตี พลิบตาเดียวฮายาโตะก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบ กลายเป็นว่ามันคือฝันซ้อนฝันซะงั้น แต่การปะทะกับสโนก็อตซิลล่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ทางสถานีบันทึกคลิปไว้ ในตอนที่ก็อตปล่อยลำแสงสโน Atomic Blaze ใส่ฮายาโตะกับคุณพ่อ จู่ๆร่างกายก็อตก็กลายเป็นก้อนพลังขนาดยักษ์ห่อหุ้มพวกฮายาโตะไว้ ไม่นานนัก พวกฮายาโตะก็ลอยออกมา แล้วตกกระแทกพื้น ทางสถานีส่งทีมไปเก็บกู้ ที่แปลกคือพวกเขาไม่เจอคุณพ่อ เจอแต่ฮายาโตะกับเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ จากการที่มีศัตรูตัวใหม่ปรากฏตัว แถมสถานียังตรวจพบอากาศยานลึกลับที่จอดอยู่ไม่ไกลจากดาวโลก ทางสถานีจึงเร่งมือพัฒนาหุ่นตัวใหม่คือชินกาเลียนอัลฟาเอ็กแต่ก็ไม่มีนักขับคนไหนเก่งพอจะควบคุมอัลฟาเอ็กได้ ทุกคนจำเด็กลึกลับที่โผล่มาได้ไหมครับ ทั้งๆที่ไม่เคยฝึกมาก่อนด้วยซ้ำแต่เด็กคนนี้สามารถผ่านบททดสอบและควบคุมชินกาเลียนอัลฟาเอ็กได้ เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ ทันใดนั้นฮายาโตะก็ต้องช็อก เพราะสมุดพกของเด็กคนนี้เหมือนกับสมุดพกของคุณพ่อที่ฮายาโตะเคยเจอเป๊ะ คุณพ่อหายไปและเด็กคนนี้ก็โผล่มาแทน ทั้งทรงผม สีผมวิธีพูด รวมถึงพรสวรรค์สุดเทพที่ผ่านบททดสอบหุ่นรุ่นใหม่ได้ เด็กคนนี้จะต้องเป็นคุณพ่อไม่ผิดแน่ แต่คุณพ่อจำฮายาโตะและทุกคนไม่ได้ เขามีความทรงจำเท่ากับอายุ ซึ่งก็คือ 9 ขวบเท่านั้น ทุกคนในสถานีต่างช็อก หรือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับอากาศยานลึกลับที่ลอยอยู่นอกโลก โดยข้อสันนิษฐานที่น่าจะเป็นไปได้ในตอนนี้ คือในอดีตหลายล้านปีก่อนจะมีมนุษย์ มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่บนดาวโลก พวกเขาคือชาววาฮาลาน ต่อมาเมื่อมีอุกกาบาตพุ่งชนโลก สิ่งมีชีวิตต่างๆตุยจนหมดเกลี้ยง โลกเต็มไปด้วยเขม่าวควันพิษ อาศัยอยู่ไม่ได้ ชาววาฮาลานจึงทิ้งดาวโลกออกเดินทางไปในอวกาศสุดเวิงว้าง เพื่อหาดาวดวงอื่น แต่ดาวโลกก็คือดาวบ้านเกิดของพวกเขา มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่พวกเขาจะบินกลับมาดูโลก และข้อสันนิษฐานนี้ก็ถูกจริงๆด้วย อากาศยานลึกลับ ที่กำลังลงมาจอดบนผิวโลก คือยานของนาฮาเนะ เขาคือหนึ่งในชาววาฮาลานที่ยังเหลือรอด และเขากะจะทำลายมนุษย์เพื่อยึดครองโลก นาฮาเนะมีพลังที่สามารถควบคุมเวลาได้ เขาสามารถเรียกใช้อสูรยักษ์จากมิติเวลาต่างๆได้ นั่นเป็นเหตุผลที่จู่ๆสโนก็อตโผล่มาก่อนหน้านี้ และคงมีแต่หน่วยชินกาเลียนเท่านั้นที่พอจะต่อกรได้ โดยฮายาโตะกับคุณพ่อก็ขับชินกันเซ็นแล้วทำการแปลงร่างเป็นชินกาเลียนอัลฟาเอ็กแต่ทันทีที่แปลงร่างฮายาโตะกับคุณพ่อก็โดนนาฮันเนะ teleport ย้ายไปอยู่ในอดีต ไม่ได้มีแต่พวกฮายาโตะเท่านั้น เหล่านักขับคนอื่นๆ ในหน่วยชินกาเลียน ทันทีที่พวกเขาแปลงร่างก็ถูกย้ายไปอยู่ในอดีตด้วย โดยนาฮาเนะก็ teleport ฮายาโตะกับคุณพ่อมาบนอากาศยานของเขา เพราะอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือหุ่นอัลฟาเอ็กนาฮาเนะมีหุ่นรบที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว มันคือวาวดอเทพจักรกล นาฮาเนะทำการดูดกลืนอะไหล่และเทคโนโลยีจากหุ่นอัลฟาเอ็กไปอัปเกรดให้หุ่นของเขา จนมันกลายเป็นอสูรเหล็กที่แข็งแกร่งโคตรๆแล้วก็ได้บุกลงมาเหยียบพื้นโลกวาลดอร์ในตอนนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้ว หุ่นชินกาเลียนทั้ง10ช่วยกันสู้ แต่10รุมหนึ่งยังไม่ชนะ แต่การที่นาฮาเนะลงมาเหยียบพื้นโลกนั่นแปลว่าเขาเองก็เสี่ยงโดนโจมตีจากสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่เขาเรียกมาก่อนหน้านี้ และก็เป็นไปตามคาดอีวานเกเลียนยูนิต 01 ที่ขับเคลื่อนโดยอิคาริชินจิก็โผล่มา แล้วเหวี่ยงหอกโจมตีวาลดอร์ยิ่งไปกว่านั้นสโนก็อตซิลล่าก็โผล่มาด้วย วาลดอร์กำลังยืนขวางทางก็อตแบบนี้ไม่ดีแน่สโนก็อตซิลล่าคำรามลั่นก่อนจะชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อยลำแสงสโนอะตอมิกเบลสอัดใส่วาลดอร์จนระบบรวนไปทั้งร่างฮายาโตะกับคุณพ่อจึงอาศัยจังหวะนี้ยิง ultimate แกลนคลอสโจมตีซ้ำจนวาลดอร์ระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์นาฮาเนะแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุพลังประตูมิติของเขาก็หายไปด้วย มิติเวลาต่างๆที่บิดเบี้ยวกลับเป็นปกติ และคุณพ่อก็กลับมาเป็นผู้ใหญ่อีกครั้ง เรื่องที่ 3 ชินอุลตร้าแมนในฉากเปิดเรื่องที่มีการกล่าวถึงไคจูสายพันธุ์ต่างๆที่อุบัติมาทำลายล้างโลกมีไคจูอยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้เราทุกคนถึงกับต้องอุทานออกมาว่าเฮ้ยนั่นมัน shin godzilla ใช่ไหมนะคือหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้านี่คือโกเมสหนึ่งในไคจูที่อยู่ในจักรวาลอุลตร้าแมนครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโกเมสเป็นไคจูที่มีต้นกำเนิดมาจากก็อตซิลล่าตั้งแต่เวอร์ชันต้นฉบับปี 1966 ในอุลตราคิวซีรีส์ที่เป็นต้นกำเนิดของจักรวาลอุลตราโกเมสคือไคจูตัวหนึ่งที่ปรากฏในตอนแรกๆเพื่อนๆรู้ไหมโกเมสตัวนั้นจริงๆแล้วมันคือก็อตซิลล่าเพราะทีมงานตอนนั้นนำก็อตซิลล่าตัวเก่าจากหนัง Godzilla Ride Again มาอัปเกรดเพิ่มใส่ขนใส่หนามเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆจนมันกลายเป็นโกเมสแล้วตัดภาพกลับมาที่ปี 2022 ในชินอุลตร้าแมนสิครับโกเมสกลับมาอีกครั้งในรูปแบบ CG สุดอลังการสิ่งที่ทีมงานทำนั้นคือการหยิบเอาโมเดล shin godzilla ร่างสุดยอดมาใช้แบบตรงๆแค่เพิ่มเขาเพิ่มหนามบนแผ่นหลังตกแต่งนิดหน่อยแล้วเปลี่ยนสีอีกนิดมันเลยออกมาเหมือน shin godzilla เวอร์ชั่นเถื่อนที่หลุดเข้ามาในจักรวาลอุลตร้าแมนแบบเนียนๆดังนั้นโกเมสทั้งเวอร์ชั่นเก่าและใหม่ล้วนถือกำเนิดจากก็อตซิลล่าทั้งคู่จะว่าไปแล้วนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการปรากฏตัวแบบไม่เป็นทางการที่เจ๋งที่สุดของก็อตซิลล่าเลยก็ว่าได้ เรื่องที่ 4 นั่นก็คือเนสซี่เวอร์ชันคลั่งที่เหมือนหลุดมาจาก shin godzilla จากอนิเมะดันดาดันตอนที่ 8 และตอนที่ 9 ในดันดาดันจะมีฉากที่พระเอกต้องปะทะกับเนสซี่อสูรกายจากทะเลสาบลึกลับ แต่เนสซี่ตัวนี้ไม่ใช่เนสซี่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะลักษณะทางกายภาพและพลังของมันนั้นทำให้แฟนๆอนิเมะและแฟนๆก็อตซิลล่าต้องขนลุก มันมีแผงหลังเรืองแสงและยิง beam ได้ การชาร์จพลังของมันนั้นจะเริ่มจากแผงหลังที่ส่องแสง จะเรืองแสงขึ้นเหมือนกับตอนที่ shin godzilla เตรียมจะปล่อย Atomic Breath แบบเป๊ะๆ พอชาร์จพลังจนเต็ม max เนสซี่ตัวนี้ก็จะกระชากมวลพลังน้ำ ปล่อยลำแสงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง โจมตีศัตรูแบบสุดขั้วแฟนๆเห็นแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาว่า มันคือ shin godzilla เวอร์ชั่นปืนฉีดน้ำชัดๆ เป็นอีกครั้งที่อนิเมะหยิบดีไซน์ของก็อตซิลล่ามาใช้แบบเนียนๆ แถมออกมาเหล่ท่อสุดๆเลยล่ะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีอีกเรื่องที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆ คือล่าสุดทางโทโฮได้ปล่อยคลิปพิเศษฉลองครบรอบ 70 ปีของก็อตซิลล่าภายใต้ชื่อ A New World in Southeast Asia แม้คลิปจะสั้นแค่ประมาณ 1 นาที แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความเท่ เพราะเราจะได้เห็นก็อตซิลล่าปรากฏตัวท่ามกลางเมืองต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมลำแสง Atomic Breath สีเขียวสุดอลังการงานสร้าง และเสียงคำรามเวอร์ชั่นใหม่ที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์ จุดเด่นของคลิปนี้คือการเน้นย้ำว่าแฟนๆชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบทบาทสำคัญในความยิ่งใหญ่ของก็อตซิลล่าตลอด 70 ปีที่ผ่านมา และจะยังเดินไปด้วยกันในอนาคต หลายคนเชื่อว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่คลิปฉลองธรรมดา แต่อาจเป็นการบอกใบ้ถึงหนังภาคต่อของ Godzilla minus one ที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา หรืออาจเป็นการทดสอบดีไซน์สำหรับโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ และนอกจากฝั่งญี่ปุ่น ตอนนี้ฝั่งอเมริกาอย่าง Legendary Picture ก็เตรียมสานต่อจักรวาล MonsterVerse กับหนังภาคใหม่ของ Godzilla x Kong Supernova ที่มีกำหนดฉายในปี 2027 ด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเลยว่า ถึง Godzilla จะอายุ 70 ปีเข้าไปแล้ว แต่พี่แกยังโหดดิบเถื่อนทรงพลังไม่แผ่วเลยล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ พร้อมจะเดินเคียงข้างไปกับราชาอสูรยักษ์ตนนี้ไปจนสุดทางหรือไม่ ก็จบกันไปแล้วครับ กับการโผล่ไปแจมในหนังและอนิเมะเรื่องต่างๆของก็อตซิลล่าถ้าเพื่อนๆมีหนังเรื่องอื่นๆ ที่ก็อตโผล่ไปแจม และผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย